สวัสดีครับ เชิญเลยครับ นี่ สุดๆ หล่อมาก สว่างวาบมาเลยทั้งคู่
จอยบอยพี่ติ๊กขาเป็นยังไงเป็นการต่อยอดจากน้องๆ
ครับ
Proxie ที่เราแบบประสบความสำเร็จหรือว่ายังไง
ก็ก็เอ่อเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์ Joy Boy นี้นะครับ ก็เป็นการที่เราจะต่อยอดนะครับแล้วก็ในตอนนี้ต้องถือว่าเอ่อตลาดของของกลุ่ม
ครับ
Entertainment เนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคัก
อืม
ใช่
นะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าอ๋อไหนๆเราก็มี Proxie แล้วเนี่ยครับแล้วก็มีคุณหมูแล้ว
ครับ Partner ครับ ครับผม
<laughs> ครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่มันดีนะครับ แล้วก็ในแอปพลิเคชัน Joylada เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่ ทุกๆคนรู้จักนะครับ แล้วก็เราก็เลยมามีโอกาสมาจอยกัน
เออ อ่า
อา ครับผม
แล้วอันนี้คือในส่วนของการที่ไปร่วมมือ collab กับทาง Joylada นี่คือมีความพิเศษยังไงครับพี่ติ๊กจะมีการนำอะไรมาต่อยอดยังไงบ้าง
อันนี้เนี่ยครับพิเศษมากนะครับ
เออ
ต้องส่งต่อให้ทางคุณหมู
อ่าพี่หมูมา
<laughs> ได้เลยครับผม
ความพิเศษนะพี่หมูขา
ได้ครับผม ก็แอปพลิเคชัน Joylada ก็เป็นแอปที่มีน้องๆวัยรุ่นนะครับ เด็กผู้หญิงครับผมก็เข้ามาใช้งานหลายแสนคนต่อวันนะครับผม
อืม อ่า
แล้วก็ถ้าเข้าไปอ่านคอนเทนต์เนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวกแฟนดอมแบบนี้แหละครับ ก็จะเป็นเอ่อดารานักแสดงต่างๆนะครับ
ค่ะ เออ
แล้วก็ด้วยความที่เราก็ร่วมมือกัน สาม บริษัทครับ ก็มีทางทางเอ่อพี่จ๊อบอ่านะครับผมทางพี่ติ๊กครับ
อืม
แล้วก็ทางทางจอยเนี่ยรู้สึกว่าเออถ้ามาร่วมมือกันก็น่าจะสามารถทำกลุ่ม แล้วก็นอกจากกลุ่มศิลปินนะครับ ก็อาจจะกลายส่งต่อไปเป็นนักแสดงเอ่อนายแบบหรืออะไรอื่นๆด้วยครับ
อืม อืม
ก็แล้วก็น้องๆเนี่ยก็ใช้แค่แอปพลิเคชันมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถส่งผลงานเข้ามา
อืม
แล้วก็ค่อยๆไต่เต้าก่อน
อ๋อ
แล้วก็ท้ายที่สุดตอนหลังก็ทางพี่ติ๊กก็จะมาเข้ามาช่วยเลือกครับกับ partner ต่างๆเพื่อเลือกเพื่อที่จะต่อยอดต่อ
ค่ะ เออจริงๆมันมีนิยายด้วยที่ขึ้นชื่อของ
ตั้งใจ
Joylada นี่คือจะมีการต่อยอดเอามาเป็นงานแสดงหรือไงคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็คิดว่าพอน้องๆเริ่มเข้ามามีตัวตนในแอปพลิเคชันนะครับ ทางกลุ่มนักเขียนของเราเนี่ยก็อาจจะถูกใจบางคนเอ็นดูบางคนก็อาจจะเอามาแต่งนิยาย
อืม
ก็ปกติก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในแอปพลิเคชันเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
พี่หมูตั้งใจทำให้ครบวงจรอยู่นี้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ ก็คือในในเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรามีแอปพลิเคชันอยู่แล้วเนี่ยแล้วคนก็ชอบอ่าศิลปินนักแสดงอยู่แล้ว แล้วก็เราก็ร่วมงานกับทางอ่าพี่ติ๊กหรือว่าทาง บี เอ็น เค แล้วก็เห็นเห็นแนวโน้มครับว่าเอ้ยโลกเนี่ยมาทางนี้ครับก็อยากจะต่อยอดมันขึ้นมา
range อายุค่อนข้างแบบน้อยมากๆสิบสอง
เออ
ใช่ครับเพราะว่าเริ่มจาก
ปีทำไมถึงเลือก range นี้
สิบสอง แล้วก็ถึง ยี่สิบห้า
ค่ะ
จริงๆก็คือเพราะว่าน้องๆในแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นเป็นรุ่นวัยรุ่นก็ต้องหน้าตาแบบนี้ครับก็จะรุ่นเด็กๆเพราะงั้นก็คิดว่าเขาน่าจะสนิทสนมกับการชอบกับเอ่อน้องๆที่อายุน้อยลงมาหน่อยครับผม
ตัวพี่ติ๊กอะคะมองว่ายังไงคะ range อายุที่แบบเออมันน้อยมันแบบเปิดโอกาสให้เด็กๆยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าอย่างอย่างอย่างเราถือว่าเราถือว่ากว้างด้วยดีกว่าครับเพราะว่าตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบห้าเนี่ยครับถ้าพูดถึงว่าจากน้อยเนี่ยเราคิดว่าพอเวลาเราเห็นเด็กๆสมัยนี้ต้องต้องบอกว่าเขาเอ่อมี
ค่ะ
มีทักษะอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะครับถึงแม้ว่าจะอายุน้อยก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราคิดว่าบางอย่างเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ยแล้วก็เขาค่อยๆพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแล้วก็มาอยู่ในในสังกัดของเราเนี่ยใน
ค่ะ ค่ะ
JOYBOY เนี่ยผมว่าน่าจะทำอะไรต่อได้อีกเยอะนะครับ
เออ อย่างการ scout เด็กรุ่นใหม่ค่ะ พี่ พี่ติ๊กจะมองยังไงอะคะว่าแบบว่าเด็กคนนี้แหละจะเป็น star จะแบบว่ามามี charisma ทำให้แบบโด่งดังได้
มันมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่คณิตศาสตร์
อืม
ที่ไม่ได้มีแบบเอ่อบวกลบคูณหารแล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันอยู่ที่เซนส์
อืม อืม
นะครับอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นผมคุณหมูแล้วก็ก็จะมีทีมงานแล้วก็ partnership ต่างๆที่เขาจะมองน้องๆต่างๆเหล่านี้กลับเข้าไป
อา เออ
ครับ
พรอเจกต์นี้จะเป็นพรอเจกต์ระยะยาวแค่ไหนคะพี่ พี่ติ๊กคะ
เอ่อในทุกๆโปรเจกต์นะครับเราเราก็อยากให้เกิดขึ้นในระยะยาวนะ
ใช่
อืม
ครับก็ต้องบอกว่าเอ่อ JOYBOY อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ซึ่งจะบอกว่าในตอนเนี้ยในแวดวงตลาดเนี่ยมีโปรเจกต์ต่างๆที่แบบในเรื่องของเอ่อเฟ้นหานักแสดงเฟ้นหาไอดอลเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลาย
ครับ
หลายหลายโปรเจกต์แต่ว่าของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะครบวงจรนะครับเพราะว่า
ใช่ครับก็อาจจะแตกต่างตรงที่มีแอปพลิเคชันเข้ามาเป็นส่วนส่วนร่วมนะครับแล้ว
ใช่
อืม
ก็น้องๆเนี่ยก็อยู่ที่ไหนก็ได้ก็เริ่มกิจกรรมได้เลย
อา
อืม
อ่าอยู่ต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งอยู่ต่างประเทศก็สามารถเริ่มเริ่มรอบแรกเนี่ยก็เข้ามาร่วมได้เลยใช่ไหมครับ
อา
ครับ
จนรอบหลังๆแล้วอาจจะมีการเจอมามาเจอตัวกันใช่ครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าระยะยาวเนี่ยก็คือจะมีช่วงเวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกันครับแล้วน้องสมัครเข้ามาก็จะมี
เจอตัวจริง อ๋อ
mission ต่างๆให้ทำก็จะประมาณสัก สามสี่ เดือนอย่างน้อยนะครับผมแล้วก็น่าจะเริ่มพอเห็นหน้าตาแล้วว่าใครเป็นดาวรุ่งขึ้นมา
อืม
ก็เป็น step ถัดไปที่ทางพี่ติ๊กก็จะมาเลือกแล้วก็มาเจอหน้าตากัน
อืม
คือเราตั้งใจอยากจะให้น้องๆแบบว่า
เปิดโอกาสให้ทั่วถึง
ทั่ว อ่าทั่วทุก
ใช่ใช่
จังหวัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็ก็คอนเซ็ปต์มันชื่อ
อืม
every everywhere everyone can shine ก็หมายถึงว่าทุกที่ทุกเวลา
อา
เราอยากให้มันสะดวกนะครับแล้วก็แล้วก็สามารถที่จะเป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับแล้วก็มันทุกอย่างมันแบบค่อนข้างที่จะเราใช้ในการสื่อสารให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ทุกคน ครับ
จำกัดในเรื่องของเพศ หรืออะไรงี้ไหมคะพี่ติ๊กขา
เอ่อตอนนี้ก็เป็นเป็นผู้ชายนะครับ
ก็ เป็นผู้ชายแอล
ก่อน
จี บี ที ได้
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าก็ลุคผู้ชาย
เออ โอเค
ครับผมอ่ะเปิด
อะฝากเลยค่ะช่องทางยังไงบ้าง
สมัครยังไงครับ
ได้ครับผมก็แอปอ่าในแอปพลิเคชัน Joylada นะครับก็ดาวน์โหลดจาก App Store ได้เลยนะครับผมแล้วก็มี ดับเบิลยู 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 อ่า joyboy dot fan ครับผมก็ตอนนี้ก็ก็เปิดรับสมัครตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับ
ครับผมก็ก็หวังว่าเอ่อเอ่อพี่ติ๊กเนี่ยจะได้มีโอกาสได้เจอน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็เราเจอกันนะครับขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็เดินตามเส้นทางความฝันของตัวเองครับ
โอเค เอ อ อืม
อยากจะเป็นอะไรในแบบไหนมาเจอกับพี่ครับ
พี่ติ๊กไม่ ไม่ดุใช่ไหมคะ?
ก็
ดูไหมคะ
อันนี้ต้องถาม Proxy ดูนะ
โอซี่เขาไม่กล้าพูดอะไรถึงคุณพ่อเขาเลยค่ะ
<laughs> ว่าเจออะไรมาบ้าง
เขาไม่กล้าพูดเลยเหรอ
เมื่อกี้
เมื่อกี้เขาก็ยังไม่กล้าพูด
ไม่กล้าแตะต้อง
เออเขาไม่กล้าพูด
เลยค่ะ
เลย
เลย
เหรอฮะ
ไม่กล้าแตะต้องเลย
Proxy เกรงเหรอ
เก่งมากเก่งทุกอย่างเลย
ก็เดี๋ยวห้องขอลองปรึกษาคุณพ่อก่อน
ถามอะไรก็ไม่ตอบเลยเขาบอกต้องปรึกษาคุณพ่ออย่างเดียวเลย
จะพูดได้ไหม
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับถือว่า Proxy เชื่อฟังฮะ
อา
ฮะ
อ่าโอเคครับ
ผมบอกพี่ติ๊กอ่าพี่ติ๊กครับขอถามเรื่องละครกระแสละครทั้งหมด
โอเค
อืมกระแสละ
อ๋อครับผมก็ในในสัปดาห์หน้าลมพัดผ่านดาวอวสานครับ
ขออนุญาตมองด้านฝั่งนี้ครับครับผมหนึ่งสองสามครับ
นะครับก็สี่วันสี่วันโค้งสุดท้ายครับตามชมนะครับเอ่อความรัก